วัดแม่ทรายของเราเนี่ยเดิมทีเป็นสำนักสงฆ์ตั้งอยู่อีกที่หนึ่งที่ต้นทางเข้าของหมู่บ้าน แต่ว่ามันไกลจากชุมชนเขาก็เลยย้ายที่พักสงฆ์มาตั้งณสถานที่ปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยวัดแม่ทรายแห่งนี้มีอายุ 138 ปี คณะศรัทธาในชุมชน พระสงฆ์โดยการนำของหลวงพ่อสุขสุขวัฒโก เจ้าอาวาสในสมัยนั้น ได้ร่วมกันสร้างอุโบสถขึ้นหนึ่งหลัง เป็นศิลปะแบบพื้นบ้าน ก่ออิฐถือปูน โครงเครื่องไม้หลังคาเป็นไม้แต่ด้วยอุโบสถที่มันสร้างผ่านมาประมาณ 7-80 ปี ทั้งภายในภายนอกมีการผุกร่อน ไปตามอายุการใช้งาน ตั้งแต่สร้างมาก็มีการบูรณะเรื่อยมา แต่ว่าเป็นการบูรณะให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน หลวงพ่อพระครูวิสารนันทวัฒน์ อดีตเจ้าวาดวัดแม่ทราย ก็ได้ปรารภว่าอยากจะทำการบูรณะอุโบสถ ครั้งนี้น่าจะเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ตั้งแต่แรกเริ่มของการสร้าง ได้เริ่มดำเนินการเนี่ยตั้งแต่ปี 2562 ประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานบุญงานกุศลต่างๆ ได้รวบรวมสายทานบุญต่างๆ มาเป็นส่วนหนึ่งในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ มีคุณโยมสุภเชษฐ์ Piriyapul บริษัท Piriyapul อินเตอร์เนชั่นแนลได้ให้การอุปถัมภ์ได้นำครอบครัว ได้นำทีมงานภาคีเครือข่ายมาร่วมทำบุญกับทางวัดตลอดมา ได้อัปเดตผลงานร่วมกันตลอดเรื่อยมาจนอุโบสถหลังนี้สวยสดงดงามเป็นที่ภูมิใจของชาวบ้านความที่เป็นชุมชนที่ห่างไกลตัวเมือง พออุโบสถของเราได้ทำการบูรณะเสร็จท่วงทันเวลาเขาก็เกิดความปิติความยินดีในบุญ เกิดความภาคภูมิใจ